สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็สิมาแนะนำวัดเนาะค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดิฉันก็ของก็เคยมา อ่า อยู่ที่ กุดชุมว่าซั้น งามมาก เพิ่งเคยมาครั้งแรก ก็ไม่คิดว่าจะมีวัดที่มันสวยงาม แล้วก็ อ่า คิดไอเดียในการสร้างวัดออกมาได้งดงามขนาดนี้ ชื่อวัดหยังบ่คะ เผื่อผู้ใดอยากมาหาเนาะ วัดคำเลาเนาะค่ะ อยู่ที่จังหวัด ยโสธรเนาะ คันผู้ใดเข้ามาก็สำหรับคนที่จะมาทำคลิป หรือว่ามาหาวัดสวย ๆ ที่แปลกแตกต่างหน่อย ก็คือมาที่นี่ได้เลยเนาะค่ะ อันนี้เป็นหอ หอกลองเนาะค่ะ เมื่อก่อนนี่ อ่า ในยุคก่อนเนี่ยก็คือกลอง กลองแบบเนี้ยเขาจะใช้สำหรับ อ่า ประชุมหรือว่า เป็น บอกยามเวลาในสมัยเก่าเนาะค่ะ ซึ่งปัจจุบันมันไม่ค่อยมีแล้ว สักครู่ค่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปลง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 
อะ อันนี้ไปลงยูทูบ อันนี้ไปลงยูทูบต่อ ข้อยมักเจ้าแรง เออ จะไปกวาดถนนขณะที่หมู่เต้น เต้นไปก็อย่า ทำความสะอาดให้คนมาเต้น อะไร ประมาณนั้น <laughs>
ประเภทนี้ประเภทนี้
ประเภทนี้ครับประเภทนี้
จ้ะ ๆ ดีแล้ว ๆ จั่งซั้นล่ะมีความสุขแล้ว
คันขาดสองคนนี้คือที่บุญกันที่บ่เงียบบ่เงียบปานใด
อืม คันเลาเมากว่านี้ข้อยสิยู้เลาเข้าป่าไผ่อยู่ <laughs>
ว่า เจ้าก็บ่ย่างไปหาดู
<laughs> จั่งว่า มาเห็นคือสะออนแล้วเดะ สะออนตั้งแต่อยู่ อยู่ตรงเมรุแล้ว เมรุสีม่วงมันไม่มีนะ เพิ่ง เพิ่งเคยเจอ จ้ะ งามแรงเนาะค่ะ
ไม่เคยเจอไม่เคยมีด้วยนะ
จ้ะ จั่งว่านี่ล่ะ สะออน
ที่เดียว
จบ ๆ เลย วัดคำเลา คันผู้ใดอยากเห็นก็สามารถ อ่า ดูหรือว่า ส หาข้อมูลได้นะครับ เพราะว่ามันมี มันมีหลายคนที่เขาเจ้ามาทำคลิปอยู่เนาะค่ะ งามเดะค่ะ งามมาก ไม่ ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะมาเจอวัดที่สวยงามขนาดนี้ ก็สิขออนุญาตย่างอ้อมโบสถ์เนาะค่ะ อันนี้อ้อมโบสถ์
เอาขึ้นไปถ่ายก่อนก็ได้นะเดี๋ยวฉันแต่งรูปก่อน
จ้ะ ฉันทำคลิปไอ้นี่ เดี๋ยวฉันจั่งสิอันนี้ดอก
เออเออ ทำไปเลย
อันนี้เป็นความเชื่อของยโสธรเนาะ ใช่ไหม เกี่ยวกับประเพณี อีสานเราเนาะค่ะ ข้าง ข้างโบสถ์สวย ๆ เลย สำหรับไผบ่เคยเห็นก็สามารถมาเบิ่งได้เนาะค่ะ งามมาก บ่คิดบ่ฝันว่าจะมาเจอเนาะค่ะเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีคนเข้ามาเบิ่งนำฉันเนาะครับ เพราะว่ามันเป็นวัดที่สวยแล้วก็แปลกด้วย คำว่าแปลกเนี่ยไม่ใช่แปลกในเรื่องของ อ่า ความเชื่อ แต่มันเป็นเรื่องของการใช้ศิลปะและวัฒนธรรมที่มาผสมผสาน อย่างเกล็ดพญานาคเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นสีเขียวเนาะ แต่อันนี้เป็นสีฟ้า สีฟ้าน้ำเงิน แล้วก็เป็นทอง นะคะ ลักษณะของ สีที่ประทาเขาบ่น่าจะลอกง่ายเนาะค่ะ ฉันก็บ่รู้จักว่าเป็นสีอะไร แต่ว่า แต่ว่ามันงามมากคุณขา งามจริง ๆ ค่ะ รับรองว่าผู้ใดมาสิประทับใจเนาะค่ะ อัน อ่า หลวงปู่ครับ อยู่ อยู่วัดเรานี่มีพระจักรูปครับ
ฮะ
อยู่วัดเรามีพระจักรูป
อยู่นี่บ่
แม่นครับ
อยู่นี่มีสี่รูปมันก็ อยู่นี่มีสี่รูป
ครับ
เพิ่นก็นิมนต์วัดต่างต่างมาร่วม
อ๋อ ครับ
เฉพาะอยู่นี่มีสี่รูป
ครับ
มาจากเหนือแหน่ เชียงรายแหน่ หมู่พวกเพิ่นรู้จักกัน
ครับ อัน อย่าว่าผมเด้อครับ ผมนั่นอัดวิดีโอไปนำ
โอ้ อ้าว ฮ้วย
พอดีผมมาเห็นวัดงามแรง เราก็เคยเจอ แล้วไม่เคยรู้มาก่อน
เจ้าอาวาสเพิ่นก็ไอ้เตี้ยเตี้ยนั่น
อ๋อ ครับๆ
พระครูสุวรรณ
ครับ
เขาออกในเฟซในหยัง
แม่นบ่ครับ
เออ เขาออกก็ได้เบิ่งในเฟซ
อืม
สีฟ้า
โบสถ์สีฟ้า จั่งว่าผมเห็นว่า ป๊าด
สีฟ้าจาก
ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
เออ
โอ๊ย งามแรง สะออนๆ
งาน
ครับ
งานฉลองเพิ่นปีใหม่ปี ปีใดปีหก หก หก สี่หรือหกห้าวะ
ครับ
ทำพิธี โอ้ย เพิ่นว่ามันสีมันแห้งบ่ทันนี่แหล้วสีมันก็เลยสดใส
ครับ โอ๊ย ข ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ
หอระฆังก็เฮ็ดแล้ว
ครับ จั่งว่าผมก็ไปเบิ่งหอระฆัง เพราะว่าทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะ
โยมมา มาอยู่นำเขานี่บ่
แม่นครับ พอดี อั่น หมู่เขารู้จักกันกับ อั่น
บ้านอยู่ไส
พ ผมอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
แม่นครับ
อำเภอใด
อำเภอเมืองครับ
ที่เจ้าอาวาส
ครับ จั่งว่าเห็นเพิ่นอยู่หั้นบ่ทันได้กล้าทักเพิ่น เพราะบ่ทันรู้จักพระ
เจ้าอาวาส
นมัสการครับ ออนซอนวัดครับ <chuckles> งามมาก
มาได้ไสหรอ
ร้อยเอ็ดครับ
โอ้ร้อยเอ็ด
ผมเราก็รู้จักวัดนี้ครั้งแรก
ว่า
แม่นครับ มา มา มาเจอเลย
เออเอาถ่ายไปเลย
จนจนว่า อ้าว ทำไมตัวเองถึงไม่รู้เลย
ว่า
ครับ
อ๋อใช่เป็นเออมาเลย
ครับ งามเนาะค่ะ งามมาก งามแบบ ไร้ที่ติเลยอะ ใครไม่มา มานะคะ ใครไม่มาต้องมานะคะ ฉันบอกไว้ก่อนเลย ถ้าคุณไม่มาคือคุณ คุณเสียใจเลยในชีวิตนี้ว่า ถ้าคุณ อ่า อ่า ชอบในเรื่องของธรรมะ แล้วก็ที่สวย ๆ วัดนี้อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่า สำหรับชุมชนที่ไม่ใช่ อ่า แหล่งท่องเที่ยวโดยตรงเนาะ มันเหลือเฟือมากที่คุณจะมาที่นี่ แล้วก็ได้รับกลิ่นอายดี ๆ ออกมาเนาะค่ะ ฉันก็สิย่าง ขออนุญาตย่างกายกล้องให้เบิ่งเนาะค่ะ ขออนุญาตย่างกายกล้องให้เบิ่ง งามแรงค่ะ ขออนุญาตปรับนิดหนึ่งเนาะค่ะ ซึ่งตัวฉันเองก็สิบ่งามปานใดดอก แต่ว่า อยาก อยากให้ดูว่า ว่ามันงามมากจริง ๆ ขอบพระคุณพระท่าน ทั้งเจ้าอาวาส แล้วก็พระลูกวัดที่มา ทั้งใกล้และไกลจ้า ฉันก็สิย่างรอบต่อเนาะค่ะ คุณขา รอบทั้งหมดเลย แล้วฉันก็สิพาไปพ้อ ดูอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ อะ ให้ดูระยะไกลได้เลยนะคะ ว่างามส่ำใด เพราะว่าระดับฉันแล้วแต่บ่บังอาจโกหกผู้ใดเนาะค่ะ ว่ามันบ่ ว่ามัน อ่า ถ้าฉันว่าบ่ ถ้าฉันมองว่าบ่งาม ฉันก็คือบ่งามนะคะ แต่นี่ในตาฉันคืองามแรงดู พญานาคสีทองค่ะ ตัวสีขาว มันทำให้เรารู้สึกว่าอะไรนะ อยาก เชื่อในความนาคีเลย อะไรประมาณนั้นนะคะ ออนซอนแรง อา สำหรับคลิปนี้ก็สิขอ ยุติเพียงเท่านี้นะคะ คันผู้ใดอยากมาก็คือวัดบ้านนาเลาเนาะค่ะ อยู่ที่ยโสธรจ้า